เอาวันนี้พาพี่พาน้องมาลุยป่าลุยดงอีกแล้วพี่น้อง หาดอกกระเจียวคือเก้าครับ
จ้าแน่พ่อเลย
แหมมาหลายคนมื้อนี้เนาะเป็นสิบ
แมน
เอาบ่เว้าหลายมื้อนี้มาฮอดกะจัดเลยสามุย
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาป่ากระเจียวพาพี่น้องทั้งเสรภูมิมามื้อนี้หลาย
เป็นสิบสิบเลยเนาะ
แมน
เอาบ่เว้าหลายไปเข้าเอา
เขามากับพ่อเลยจ้า
ดอกแรกแห่งมัน
แมนใครอยู่พี่
งาม
พี่น้องเสรภูมิกับพากันพ่อกันโฮเจ๋งอยู่
โอ
นี้
ยอ่ย่างงามเลยครับ
สมุยเจอดอกแรกพี่น้อง
ไป ลุย
งามๆเลยดอกขาวๆอืม
มาเดี๋ยว
ไหน
ตกไม้กงไม้
โอ้ดอกขาวงามเลย ปูรูอยู่ ดอกปูรูปูรู อือหือ อืม นี่ดอกแดงดอกแดงดอกแดง ดอกแดงดอกแดงดอกนี่โคตรสวยเลย นี่พี่น้อง งามเลย อย่าขาดดิอือหือ
อืม สวยๆ คนไหนแล้ว
อือเฮ้ย อือหือคักขนาดดอกนี่ อืม อือหือ ดอกนี่โอ้คักขนาดแน่นตุปุดอยู่ อืม เดี๋ยวมันขาดเนาะ อือหือพี่น้องดอกกระเจียวแดงอือหือ อย่างงามเลยจ้า อือ ดอกนี่แม่นบ่ อือแม่น สองดอก อือหือ ป๊าดพี่น้องดอกกระเจียวมือนี่นะ แบบมาคัดเอาเลยจ้า สมุยได้แต่แบบนี้เลยมือนี่ ดอกขาวๆนี่ ดอกขาวๆมันยังบ่ทันได้แก่เด้อนี่ อือหือ เรากูดู อือหือ มันก็เห็นดอก แบบนี้ เลยโผล่ อืม นี่พี่น้อง มันเป็นอยู่ในเหงาไม้ อือหือ ดอกขาวแบบกำลังปลูเลยจ้า อึ๊บนี่ กำลังงามแล้ว อือหือ ดอกกระเจียวขาวก็มีแต่ดอกงาม สามดอกเจอดอกแดงพ่อ จ้ามามามาดอก ดอกแดง งามแฮง อือหือ มีดถือ อีกดอก อือหือ นี่
ของฉันยังสวย ป้าดพี่น้องมางามเถอะ ปื๊ด อืม งามจ้า จำนั่น
สวยๆหลายแห้งว่ะ แต่มันยังดอกน้อย
แตกสวดสวดอยู่พี่น้อง
โอ้ มันใบไม้บังตัวนี้ ผู้ดำพอดีบ่เห็นได้ดอกกระเจียวขาวนี่ มันคือสีแดง
เอ้ยอย่าเฮ็ดให้มันไหล เข้า เขาก็ได้ ป้าดพี่น้องมาคือข่อยแท้ สวยๆอย่าขาดเด้อ
อวบอวบ
โอ้ยได้อยู่เด้อค่ะ งามคือกัน
เพราะจะน้อยนะได้หลายเลย
โอ้ยผัวกับเมียเบิ่งเต็มตา
เอาเบ้าอีนี่น่ะ
เคยมาน่ะ
โอ้ไม่เย็นคือเก่งแท้ หลายแท้
แม่น มันเนี่ยก็เอิ้นดอกอีหยังก็สีขาวๆนี่ก็แม่นบ่
แม่นเจียว
เจียวขาวและเจียวขาวเจียวแดง
มีดไหม
จะงาม
อย่างงามเลยถ้าได้แบบนี้เลยโอ้ย หัวขาด
นี่เรากำลังจะงามเลยดอกแดงเรากำลัง
ต้องเอามีดมาด้วยนะคะเทียนหน้านะเอามาคีมนะนั่นไงขาวๆสวยๆ ที่น่าเห็นยังนั่นดอกเงื้อเงื้อ
แดงแดงหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แม่ตุ้ง ค่อยกันเลยย่างไปเก็บสามคนค่อยพ่องูเขียว
จ้า
รักไม่เงียบจัง
ย่างอยู่กันสองคนเจ้าไปเห็นงูอยู่หน้าเจ้า
ดอกกำลังสวยเลยนะ
ดึงออกแล้วนะ
เออโอ้สวยครับ
ออกมาทั้งเง่าเลยครับ
สองดอกของเขาเอา
ได้แล้ว
เจียวขาวกระแซบ แดงกระแซบอืม
โอ้โหมันอยู่ซอกหินด้วยนะ
โอ้ยมาแล้วเนาะใหญ่กูหัวสักมาแล้วเนาะเมื่อกี้ ผู้ใด ใหญ่ปีกของโอ้ยดอกนี้ก็สวย โอ้ยหัวขาดหน่อยอ่ะ
อือหือ นั่นไง เจอสามดอกพี่น้อง อืม ดอกนี่โคตรงามเลย โอ้ดอกกระเจียวแดงหลายค่ะ อือหือ สามดอกจ้า เจียวขาวกำลังงามเลยพี่น้องมันนี่อ๋อ
ดอกตัวนั้น
อือหือ อือหือยอดนี่ก็โอ้สองเลยพี่น้อง เดี๋ยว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 นี่ จ้า อือหือสามดอก อือหือ อือหือ หม่องเดียวสามดอกเลยจ้า เจ้าขาวมีแต่แบบดีกำลังเก็บเนาะ ดีกำลังเก็บแบบงามๆเลยพี่น้อง ขาวก็มีแต่ดอกงามพี่น้องเอ้ย มันกำลังออก
สุด สุดยอดเลยนะ
เนาะ หือ บุสังเกตบุหูเด้อพี่น้องดอกกระเจียวนะมึงเนี่ย <laughs> ดอกกระเจียว มากันหลายคนจ้ามือนี่จ้า อือหือ อือหือ
อย่างสวย
อือหือก้านไหม
มันเอาเยอะ
ก้านอ่อนคัก ต้มแต่ละหวานก้านมันเนาะ เอ๊ะ ว้า นี่โอ้ยกำลังฟองที่ดี อือหือก้านไหม ก้านอ่อนๆ อืม อือหือขึ้นมาหมดโคนเลย ลูกลูกลูกนี่พี่น้อง อือหืออ่อนอยู่นะ นี่น้ำไหลเอ้าขาดซ้ำ บุ้งกำลังกัด อือหือก้านอ่อนๆมันได้หนึ่งหัน
เอา
งามแฮงงามแฮง มาป่าเนี่ยบ่ผิดหวังเลยพี่น้อง ดอกสวยๆ
โอ้พี่น้อง
อือหือ อือหือ อือหือหนึ่ง สอง สามจ้า นี่เลย
นั่นได้แต่สีขาวไหม
อย่างอ้วนอ้วนค่ะ
อืม งามครับ
อีอ่ำสีขาวเต็มถุงแล้วพุ่น
โอ้หาเป็นอยู่เนาะ
อีอ่ำ
ชมผลงานของมูนี้มึงนู้
โอ้ย
มื้อนี้บ่เอาหลาย
อืม
แค่เคิงทาง หุ่นน่ะ
ที่ได้อันผู้สวยเลือกได้นะมึงนู้
เนี่ยมันหนักบ่เอาหลาย
อ่าโอ
อันนี้ก็จูจูจ้า
้
มันเอาแตะดอกจู
อลังการงานสร้าง
เจียวหวานกับหลาย
แต่ละคนน่ะ
เจียวขาวนะ
โอ้
สวยแต่เรียก
อ
สวยทางเข้ามานี่
ื ม
ใส่หัวก็เบอร์อีอ่ำพูดเต็มถุงอ่ะเนี่ย
โอ้ยน้อง
อ
ทางเข้ามามันมีแต่ดอกสวย
ื ม
แมนอยู่มันเฮาก็ขึ้นได้ล่ะ
ๆแม่น
เอาก็งามแน่
เออแมนอยู่ คนน่ะ
อันนี้ก็สวยหั่นล่ะ
อืม
งามแท้งามว่า
เฮาบ่ได้เฮาบ่ทันได้เลี้ยงมันเด้
ฮะงามแท้งามว่า
เออ
เนาะ
โอ้
เอาน้ำหนักก่อนเพื่อจะต่อว่าเอาน้ำหนัก
โอ้ไปจะไปคัดเอาโอ้ยโทษโทษ
มันมันเจ็บปุ่นไม่เอาเลย
เอาเอาน้ำหนักก่อนละ
เออเพียงสองกระตา เออ เอามาเบิ่งดู
ใส่พูด
เออ
งาม
เออ
กาดใหญ่ๆ
สุดยอดบู๊ย
พอสีแดงเพิ่น
เออ
ดอกสูงกว่าก็มีคือ
มีแต่ตูม
มัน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 
กันล่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่บ่ได้อ้างซื่อ
ๆเนี่ยมันที่จะงามงาม
เออ
ๆนี่ก็มีคือกันนั่นล่ะอย่าสิเว้าบาปหลาหลาย
พี่เด้พี่เด้ดอกเข่าๆพี่เด้
นี่
อันนี้เทาๆก็มีด้วยนี่
พูด แล้วก็ยังเต็มตะกร้าหนึ่งอะ
นี่ลาตัวซื่อๆเด้อ
เพ่เพ่ เพ่
เอาสุ่มไว้
เออ
ใส่ไหลข้างร้านทุ่มไว้แท้
สุ่มไว้ก่อนนะ
คุณอยู่ในไหนพุ่น
ใดมื้อนี้ผลงานเครื่องทางใด
เอามัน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 
คุณนา
เออ
มีแต่ดอก
มัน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 
เอามันจะกินได้อยู่ตัวละ
เอามันนี่ก็ซ้ำนี่แหละนี่
ได้คันเฮาซ่อมเนาะเนาะมัน
เขาก็เลาะเลาะเลาะมันไง
เครื่องเขาเครื่องทางเลยนี่
ซ่อมเอามองมันอ่อน
เออ
ครึ่งทางนะคะ สวยๆค่ะ
อันนั้นก็
สีขาว
สีขาวอ่ะกำลังงามเด้